สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราก็แวะมากินก๊วยเตี๋ยวหมูต้มยำนะคะ ที่อำเภอกันทรลักษ์ค่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิอำเภอกันทรวิชัยค่ะ จังหวัดมหาสารคามนะคะ เราไม่ต้องปรุงเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ต้องปรุงเลยกินได้เลยค่ะ ตุ่มกินเส้นหมี่นะคะ วันนี้เป็นเส้นหมี่ค่ะ ชิ้นเล็กนะคะ กินได้เลยนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ต้องปรุงค่ะ อร่อยค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะคะ
เส้นหมี่จ้า
เส้นหมี่ค่ะ <laughs> ติดเส้นเล็ก ตัวเองสั่งเส้นหมี่ลูกสาวสั่งเส้นเล็ก อร่อยค่ะ อร่อย ยังไม่ปรุงเลย ไม่ปรุง ไม่ต้องปรุงนะคะ โอ้ยร้อน มากลางแดดร้อนแล้วมาเจอก๋วยเตี๋ยวอร่อยค่ะ อยู่เยื้องๆวัดสุวรรณวา สุวรรณวาส อร่อยนะคะ แนะนำนะคะ ถ้ามาอำเภอกันทรวิชัย มาร้านนี้เลยค่ะ เขาเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู ต้มยำ มีเนื้อก็มีนะคะ แต่เจ๊ตุ่มกินหมู เจ๊ตุ่มไม่กินเนื้อ เจ๊ตุ่มไม่ต้องปรุงเลยค่ะ อร่อย ร้านเขาก็ทำไอ้นี่ด้วยนะคะ ทำเบาะ ด้วยค่ะ อร่อยค่ะ แนะนำค่ะ อยู่เยื้องๆกับ วัด สุวรรณาวาสนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้น
เอาหมูหรือเนื้อครับ เนื้อนะครับ